อืม อยากได้กระดาษมาใช้ตกแต่งทำงานจังเลยแต่ว่าไม่มีกระดาษอ่ะ เราจะแก้ปัญหาได้ยังไงบ้าง อืมมีใบไม้มาจากไหนก็ไม่รู้อ๋อนึกออกแล้ว เหมือนเคยเห็นคลิปที่ทำกระดาษจากต้นกกเลยมันน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะ
อุปกรณ์นะคะก็จะมีดังนี้เลยค่ะ เตรียมใบไม้รวบรวมใบไม้แห้งและตัดให้มีขนาดเล็กลงประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร แช่ใบไม้ใส่ใบไม้ที่หั่นแล้วลงในภาชนะที่มีน้ำแล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อทำให้ใบไม้นิ่มขึ้น หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่ใบไม้ที่ได้แช่น้ำไว้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็กดเปิดสวิตช์ปั่นเครื่องปั่นค่ะ เราปั่นไปได้จนมาจนใบไม้ละเอียดนะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ เพื่อที่จะทำให้ใบไม้จับตัวกันเป็นก้อน
กระดาษที่ปั่นเสร็จแล้วลงในกรอบ จากนั้นใช้มือเพื่อช่วยกระจายเยื่อไม้ให้ทั่วกรอบจนกระทั่งได้ความหนาที่ต้องการครับ ใช้ฟองน้ำหรือผ้าสะอาดกดน้ำส่วนเกินออกจากเยื่อไม้ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นที่เจ็ด ตากทิ้งไว้ให้แห้งในที่ร่มหรือที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก กระดาษจะมีความแข็ง แห้ง และพร้อมใช้งานครับ
ใบไม้นะคะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นในหลายแง่มุม ทั้งในการใช้ใบไม้นะคะ มาทำเป็นอาหาร หรือว่าใช้ใบไม้นะคะมาทำเป็นยาสมุนไพร แต่ในที่นี้เราจะนำใบไม้นะคะ มาทำเป็นกระดาษกันค่ะ
ในส่วนของหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้ในการนำใบไม้มาทำเป็นกระดาษ มีพื้นฐานมาจากโครงสร้างของเซลลูโลสครับ ซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของผนังเซลล์พืช รวมถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและเคมี เพื่อนำเส้นใยจากใบไม้มาสร้างเป็นแผ่นกระดาษ โดยสามารถอธิบายหลักการทางวิทยาศาสตร์ได้ดังนี้ครับ หนึ่ง โครงสร้างของเซลลูโลสและการสกัดเส้นใย ใบไม้ประกอบด้วยเซลลูโลสเป็นหลัก ซึ่งเป็นพอลิเมอร์เชิงเส้นของน้ำตาลกลูโคสที่ให้ความแข็งแรงแก่พืช กระบวนการทำกระดาษต้องสกัดเซลลูโลสออกจากใบไม้ โดยแยกออกจากลิกนิน ลิกนิน และเฮมิเซลลูโลส ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เส้นใยเกิดการแข็งกระด้างครับ